คุณเชื่อไหม ว่าผีมีอยู่จริง หลากหลายเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆถ่ายทอดในแบบฉบับตัวเองผ่านช่องเรื่องผีผี สวัสดีครับทุกท่านที่ฟังอยู่ในคืนนี้ มีบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัด ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ คืนหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเก่าที่ชื่อโอ๊ต ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัย โอ๊ต โทรมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เขาบอกว่าเขาพบบ้านร้างหลังหนึ่งในต่างจังหวัด ที่ลือกันว่า มีเสียงแปลกๆดังออกมาในเวลากลางคืน กูอยากไปลองสำรวจว่ะ มึงไปกับกูไหม ตอนแรก ผมก็ลังเล แต่ด้วยความเป็นคนชอบเรื่องลี้ลับผมก็เลยตอบตกลง เรานัดกันในวันรุ่งขึ้น แล้วเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองไปเกือบสามสิบกิโลเมตร เมื่อไปถึง ผมสังเกตเห็นว่า หมู่บ้านนี้มันดูเงียบผิดปกติ ไม่มีคนเดินไปมา ทั้งที่ยังเป็นเวลาเย็นอยู่เลย ผมแวะไปถามคุณตาคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้าน ท่านมีสีหน้า หวาดระแวง เมื่อได้ยินว่าเราจะเข้าไปในบ้านร้าง เอออย่าอย่าไป บ้านหลังนั้นน่ะ มันไม่ได้ว่างเปล่า มันมีสิ่งเฝ้าอยู่นะ แต่โอ๊ตมันกลับหัวเราะ แล้วบอกว่า มันเป็นแค่เรื่องเล่า ของคนแก่ เราเลยตัดสินใจไม่สนกับคำเตือนและมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังนั้นทันที บ้านร้าง ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน มันเป็นบ้านไม้สองชั้น ที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี มีเถาวัลย์พันรอบตัวบ้าน หน้าต่างบางบานแตกร้าว ประตูไม้มีร่องรอยของการถูกงัดแงะ ทันทีที่เราเข้าไปในบ้าน กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้าจมูก บริเวณพื้นบ้านก็เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษไม้ที่ผุพัง เราสองคนเริ่มสำรวจไปทีละห้อง ทุกอย่าง ดูเหมือนบ้านร้างธรรมดา จนกระทั่ง เสียงเหมือนกับมีใคร เดินอยู่บนชั้นสอง โอ๊ตมองหน้าผม เราสองคนแน่ใจว่า ไม่ได้มีใคร ขึ้นไปก่อนหน้านี้แน่ๆโอ๊ตตะโกนถามว่า เฮ้ยมีใครอยู่ไหม แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เราค่อยๆเดินขึ้นไปบนชั้นสอง พื้นไม้ส่งเสียงลั่น ตามน้ำหนักของเรา ทันใดนั้นเอง เสียงประตูห้องหนึ่งปิดลงอย่างแรง หัวใจผมเต้นรัว ผมเหลือบไปเห็นว่าประตูที่ปิดอยู่นั้นเป็นห้องเล็กๆที่มีป้ายแขวนเขียนว่า ห้ามเปิด โอ๊ตเป็นพวกไม่เชื่อเรื่องผีเขาตัดสินใจเดินเข้าไป และเปิดประตูทันที ภายในห้องนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงจากไฟฉายของเรา ที่ส่องเข้าไป ผนังห้องเต็มไปด้วยรอยขีดเขียน ราวกับใครบางคนพยายามข่วนมันออก และที่มุมห้อง มีเก้าอี้โยกตัวหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ และมัน กำลังโยกเองเบาๆผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เราส่องไฟไปทั่วห้อง และเห็นบางอย่างวางอยู่บนพื้น มันคือ ตุ๊กตาไม้เก่าๆมีรอยแตกเต็มตัว และที่น่าขนลุกที่สุด มันถูกตรึงไว้กับพื้น ด้วยตะปูใหญ่ ราวกับไม่ให้มันขยับได้ โอ๊ต ย่อตัวลงไปดูใกล้ๆและพึมพำว่า ทำไม ต้องตรึงมันไว้แบบนี้ ตุ๊กตานั่น ไม่ได้ถูกตรึงไว้ แต่มันถูกขังเอาไว้ต่างหาก เสียงใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหูผม แต่พอหันไปมอง กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เราตัดสินใจออกจากห้องนั้นโดยไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ก่อนที่เราจะเดินลงบันได เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นมาอีกครั้ง พวกมึง ไม่ควรมา เสียงนั้นไม่ได้มาจากด้านหลัง ไม่ได้มาจากข้างๆแต่ มาจากข้างในบ้าน โอ๊ตตัวแข็งทื่อ ขณะที่ผมสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่เย็นลงผิดปกติ จากนั้น เสียงฝีเท้า เดินอยู่ชั้นล่าง ทั้งๆที่ไม่มีใคร นอกจากพวกเรา โอ๊ตคว้ามือผมแล้วรีบพากันวิ่งลงไป แต่เมื่อมาถึงชั้นล่าง ประตูบ้านที่เปิดค้างไว้ก่อนหน้านี้ มันถูกปิดล็อกจากด้านนอก เราสองคน พยายามเปิดประตู แล้วก็ร้องเรียก ให้ใครก็ได้ มาช่วย ทันใดนั้น เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นจากด้านหลัง ผมหันขวับไป และสิ่งที่เห็น ทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ตุ๊กตาที่ถูกตรึงไว้บนพื้น ตอนนี้ มันอยู่ตรงหน้าผม ผมรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะจบลง แต่ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ ก็ดังขึ้นมาจากนอกบ้าน เป็นเสียงของคุณตาคนเดิม ที่เตือนพวกเราไม่ให้เข้ามาที่นี่ ประตูบ้านเปิดออกเองทันที ผมกับโอ๊ตรีบวิ่งออกมา และพบว่าคุณตากำลังถือสายสิญจน์และมีพระเครื่องอยู่ในมือ พวกเองไปแตะต้องอะไรข้างในหรือเปล่า ผมส่ายหัว แต่โอ๊ตกลับเงียบไป คุณตาจ้องเขม็งไปที่มือของโอ๊ต และผมก็เพิ่งสังเกตเห็นว่า โอ๊ตกำลังกำบางอย่างแน่นอยู่ในมือ มันคือตะปู ที่ตรึงตุ๊กตาไว้ ไอ้หนุ่ม มึงเอาตะปูออกมาแล้ว มึงปล่อยมันออกมาแล้ว ผมกับโอ๊ตหน้าซีดเผือก ในจังหวะนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขอบใจนะ ที่ปล่อยฉันออกมา คืนนั้น เราไม่สามารถขับรถออกจากหมู่บ้านได้เลย เพราะโอ๊ต เริ่มพูดจาแปลกๆเหมือนมีใครกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลา คุณตาต้องพาเขาไปหาพระ เพื่อทำพิธีถอนของบางอย่างที่ติดมา และหลังจากวันนั้น โอ๊ตก็เปลี่ยนไป เขาไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์คืนนั้นอีกเลย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด บ้านหลังนั้น ยังคงมีเสียงประหลาด ดังออกมาในตอนกลางคืน แต่คราวนี้ เสียงนั้น ดังใกล้เข้ามาทุกที หลังจากคืนนั้นผมกับโอ๊ตแทบไม่ได้ติดต่อกันเลย โอ๊ตดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขากลายเป็นคนเงียบขรึม พูดน้อยและดูเหมือนหวาดระแวงอะไรบางอย่าง จนกระทั่ง หนึ่งเดือนต่อมา โอ๊ตส่งข้อความมาหาผมในช่วงกลางดึก มันไม่ไปไหนมันอยู่กับกู ผมรีบโทรกลับไปแต่ไม่มีใครรับสาย ผมใจคอไม่ดีจึงรีบขับรถไปหาเขาที่บ้าน เมื่อไปถึง ผมเห็นบ้านของโอ๊ตเปิดไฟสลัวสลัวแต่เงียบสนิทผิดปกติ ผมเดินเข้าไปเคาะประตูแต่ไม่มีใครตอบ ผมตัดสินใจ ลองเปิดประตูดู และสิ่งที่ผมเห็นในห้องนั่งเล่น ทำให้ขาของผม แทบทรุดลงทันที โอ๊ต นั่งอยู่บนพื้นจ้องมองไปที่มุมห้อง และที่มุมห้องนั้น ก็มีเก้าอี้โยกตัวเดิมจากบ้านร้าง มันกำลัง โยกเอง ผมกลืนน้ำลาย ฝืนใจ เดินเข้าไปหาโอ๊ต แล้วเขา ก็ค่อยๆหันหน้ามาหาผม ใบหน้าของเขา ซีดเซียว ดวงตาลึกโหล เหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาหลายวัน มึง กูขอโทษ กูกูไม่น่าปล่อยมันออกมา เขาพูดเสียงสั่น และทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบที่คุ้นเคย ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขอบใจนะ ที่ให้ฉันมาอยู่ด้วย ผม หายใจติดขัด หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกจากอก เฮ้ยโอ๊ตนี่มันอะไรเนี่ยเก้าอี้โยกเนี่ย มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ๊ตค่อยๆเงยหน้ามองผม ดวงตาของเขา ลึกโหลเหมือนคนนอนไม่พอมาหลายคืน ใบหน้าซีดเผือก ริมฝีปากแห้งแตก กูไม่ได้เอามันมา แต่วันหนึ่งอ่ะมันอยู่ในห้องกูเอง ผมขนลุกไปทั้งตัว เรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ยังไง หมายความว่ายังไงนะ ไอโอ๊ต ผมถามเสียงสั่น เออเออมามาหมายความว่ายังไงนะไอโอ๊ต ผมถามเสียงสั่น โอ๊ตหลับตาลง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หลังจากที่ออกมาจากบ้านร้างคืนนั้น กูเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆทุกคืน เสียงกระซิบ เสียงเก้าอี้โยก แล้ววันหนึ่ง กูตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็เห็นมันอยู่ในห้องกู โยกเองช้าๆผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เอ้าแล้วมึงเอามันออกไปจากบ้านหรือยัง โอ๊ตส่ายหน้า กูพยายามหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ว่าจะเอามันไปไว้ที่ไหน มันก็กลับมาอยู่ที่เดิมเสมอ คืนนั้นผมตัดสินใจค้างที่บ้านโอ๊ต เพราะไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียว ผมรู้ว่าเขากำลังเผชิญกับบางสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้ เวลาผ่านไปจนถึงตีสองทุกอย่างเงียบสงัด จนกระทั่ง แอดแอดแอด เสียงไม้ลั่นเบาๆ ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่น ผมกับโอ๊ตหันมามองหน้ากัน ก่อนจะค่อยๆเดินออกไปดู เก้าอี้โยกกำลังขยับเองอีกแล้ว ผมหายใจแรงขึ้นหัวใจเต้นโครมคราม แต่มัน ยังไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุด เพราะไม่กี่วินาทีต่อมา ออกไปจากบ้านฉัน เสียงกระซิบเย็นจะเยือก ดังมาจากหลังเก้าอี้โยก หลังจากคืนที่เก้าอี้โยกขยับเอง และเสียงกระซิบ ดังขึ้นจากหลังเก้าอี้ ผมกับโอ๊ตแทบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ความเงียบในบ้าน ถูกทำลายด้วยเสียงลมหายใจของโอ๊ต ที่เหนื่อย หอบ ราวกับคนที่ไม่หลับมาหลายคืน กูกูกูว่ามันตามกูมาอา โอ๊ตพูดเสียงสั่น ตั้งตั้งตั้งแต่คืนนั้นน่ะกูฝันถึงมันทุกคืน กูเห็นมันมันยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง กูได้ยินเสียงมันกระซิบ แล้วมึงเห็นอะไรในฝันวะ ผมถามพลางขนลุกไปทั้งตัว โอ๊ตกลืนน้ำลาย ก่อนที่จะตอบ เพราะเพราะผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะใส่ชุดไทยเก่าๆหน้าซีดเหมือนศพ นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก และมันโยกเอง กูมองเห็นแค่เงาของเธอ แต่เสียงกระซิบของเธอ มันชัดมาก ผมขนลุกสู้ทันที ถามกลับไปว่า เธอพูดว่าอะไรวะ โอ๊ตเงียบไปสักพัก ก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบา ขอบใจนะ ที่ให้ฉัน มาอยู่ด้วย ผมตัดสินใจว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนั้นและเก้าอี้โยกที่ผมต้องรู้ ผมเริ่มค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้จากอินเทอร์เน็ต แต่กลับไม่พบข้อมูลอะไรเลย มันเหมือนกับว่าบ้านนี้ไม่มีอยู่จริงไม่มีประวัติไม่มีเจ้าของ ทุกอย่างเป็นปริศนา ผมตัดสินใจไปถามคนในละแวกนั้นเกี่ยวกับบ้านร้าง และได้พบกับป้าแก่ๆคนหนึ่งที่ขายของอยู่หน้าวัดใกล้ๆ หนู หนูไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นทำไม ป้าถาม รู้ไหมอ่ะมันมีคนตายอยู่ในนั้น และไม่เคยไปไหน ผมหัวใจเต้นแรง หมหมายความว่ายังไงครับป้าใครใครตายครับ ป้าถอนหายใจ เมื่อหลายสิบปีก่อน มันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อ แม่สร้อย เธอเคยอยู่ในบ้านหลังนั้นกับสามี สามีของเธอเป็นคนเจ้าชู้ และมีข่าวว่า เขาไปมีเมียน้อย วันหนึ่งแม่สร้อย ก็เลยฆ่าตัวตายในบ้าน บนเก้าอี้โยกตัวนั้น ผมขนลุกทันที และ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 หลังหลังจากนั้นล่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับป้า สามีของแม่สร้อยหายไป ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน แต่คนแถวนี้เชื่อว่า เขา ไม่เคยออกจากบ้านหลังนั้น ป้า พูดเสร็จ ก็ทำหน้าเคร่งขรึม และนับแต่นั้นมา ทุกคนที่เข้าไปในบ้าน ก็จะได้ยินเสียงกระซิบจากเก้าอี้โยก ผมรู้ทันทีว่าผมกับโอ๊ตกำลังเผชิญกับบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าที่เราคิดไว้ หลังจากกลับมาบ้านโอ๊ต ผมพบว่า โอ๊ตอยู่ในสภาพแย่ลงกว่าเดิม เขาเริ่มผอมลง ดวงตาลึกโหล และที่แย่ที่สุด มันมีรอยช้ำที่คอของเขา ราวกับมีใคร พยายามที่จะบีบคอเขาในตอนกลางคืน เฮ้ยโอ๊ตมึงต้องออกไปจากบ้านนี้ หรือไม่ก็ต้องกำจัดเก้าอี้โยกตัวนั้นซะ ผมพูดอย่างหนักแน่น แต่โอ๊ตส่ายหน้า กูลองแล้วแต่ไม่ว่ากูจะเอามันไปทิ้งที่ไหน มันก็กลับมาอยู่ที่เดิมเสมอ มึงเข้าใจไหมเนี่ย ทันใดนั้นเสียงไม้ลั่น ก็ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่น เสียงของเก้าอี้โยกที่กำลังขยับเอง และ จากเงามืดหลังเก้าอี้ ผมเห็นเงาของหญิงสาวค่อยๆปรากฏขึ้น โอ๊ต นั่งมองเก้าอี้โยก ที่กลับมาที่เดิมทุกครั้ง ที่เขากลับไปหามัน แสงจากโคมไฟ ที่ห้อยอยู่เหนือหัว ทำให้ทุกสิ่งดูน่ากลัวขึ้น มันเหมือนกับการทดสอบจากอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่สัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นในอากาศ เขาตัดสินใจ เดินไปที่เก้าอี้โยกอีกครั้งและลองนั่งดู รู้สึกเหมือนมีเสียงกระซิบดังเข้ามาในหู เสียงนั้นบอกว่า ห้ามขยับ โอ๊ตขนลุกมือสั่น เขาพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ตกใจ แต่ในใจเขา รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่เป็นมิตรอยู่ในบ้านหลังนี้ ทันใดนั้นเองเก้าอี้โยก เริ่มขยับด้วยตัวเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังดันมันไปข้างหน้าอย่างช้าๆโอ๊ตรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวและพยายามจะลุกขึ้น แต่ขาของเขากลับไม่สามารถขยับได้เหมือนโดนผีเข้าครอบงำ ทุกอย่างเริ่มหมุนและมืดลง โอ๊ต เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนและดังกว่าครั้งก่อน คุณต้องทำตาม คำสั่ง ถ้าไม่ทำ คุณจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงนั้นมาจากไหนกัน โอ๊ตพยายามพยุงตัวให้ลุกแต่กลับพบว่าตัวเองยิ่งติดอยู่ในที่เดิม ความรู้สึกเหมือนถูกล่อลวงมาเพื่อสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ในตอนนี้เขาต้องตัดสินใจแล้วว่าจะหาคำตอบจากคำสาปนี้อย่างไร หรือเขาจะต้องยอมรับมันตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอด ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณและสวัสดีครับ